ทุกคนในเกมมันปักหมุดผิดค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะ พร้อมไหม ถึงแล้วนะคะ วันนี้นานาจะ make friend ค่ะ อาจจะยังนะ ไม่ใช่
ทายนะว่าของเพื่อนเนี่ย มี keyword อะไรบ้าง
เราจะไปกินข้าวที่หัวหิน บอกให้เกตเร็วๆแล้วดูนะ นานาแย่งน้ำกินกิน น้ำกู สกาย พอ กิน กิน กลับแล้วมจทบ๊ายบายหนูอยากสอบติด หนูอยากสอบติดที่นี่ค่ะ ไปนานาจะลงมา ถูกไม่ถูกค่าว่ากัน กรุงเทพคนเดียวก็ไม่ตาย เด็กกรุงเทพมันยากจริงๆครั้งแรกตรงเนี้ย นะ